รถหลักหมื่นที่คุณตามหาเป็นกระบะพร้อมใช้งาน มาชมที่ภูมิรถสวยได้เลยครับ สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับทุกท่านบอกเลยช่วงนี้นะครับรถหลักหมื่นก็เยอะหลักแสนต้นก็มีนะครับรถดีๆมีอีกเพียบนะครับสำหรับภูมิรถสวย ชุดนี้นะครับอ่ะวันนี้เชิญชมครับนี่เลยเจ้า Toyota Mighty X นะครับปี 1994 นะครับเครื่อง 2005 นะครับ 2L นะคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะรถสวยเดิมไม่มีผุนะครับหน้าตาเดิมๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าคันนี้น่าจะได้รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับโอ้ยสุดแน่นอนนะครับเชิญชมเลยครับคันนี้นะครับผมได้เป็น Mighty นะโอ้โหตามหน้าตาหล่อๆตามสไตล์ Mighty อยู่แล้วครับสีนี่บอกเลยว่าโอ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรบางครับสีขาวนะบางเดิมนะคันนะบอกเลยว่าบางเดิมนะใครไม่เชื่อนะมาดูด้วยตาตัวเองได้เลยนะครับนี่เชิญชมรอบๆคันเลยครับนี่ โอ้โห ชอบมากเลยฝากระโปรงเสียงดีมากเลยอะเสียงมันก้องกังวานนะครับเหมือนรถเดิมสนิทเลยอะนี่คันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กขอบ15นะแล้วก็รัดยางนะครับรัดยางน่าจะเป็น Nexen นะครับปี 2020 นะยางดอกแบบแน่นๆเหลือๆเลยครับนี่นะครับผมสีรอบคันเต็มเลยครับ ผมว่าสีนี่โอ้โหสวยจัดอะสวยจัดเลยครับคือมันได้สีขาวแล้วมันมีเสน่ห์นะแล้วก็นี้เป็นตัว cab ด้วยครับนี่ Extra Cab นะครับนี่ตามสไตล์นะครับแล้วก็ เรามี roll bar สแตนเลสให้ด้วยนะครับลูกค้าเนี่ยยุค 90 เนี่ยไม่ต้องแบบถามหา roll bar เลยนะที่ภูมิรถสวยไม่มีถอดแล้วครับเอาไปขายมันได้ไม่กี่บาทแล้วแต่ถ้าแพงๆไม่แน่หายหมดหยอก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 ครับนี่นะครับล้อแม็ก4วงเลยครับ คันนี้มีแม็ก liner ให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นตัว GL นะครับ น้ำพักน้ำแรงนะครับ นี่ ให้ดูแบบชัดๆเลยครับนี่ หล่นกระบะสวยกริบเลย ตอนแรกนึกว่าเอ้ยยกปุ๊บหล่นกระบะหายไม่ใช่สวยๆคันนี้สวยจริงครับ ผมบอกเลยนะท่านไหนนะซื้อไปเข้าไร่เข้าสวนทำมาค้าขายเนี่ยแล้ว ยังไม่พูดถึงเครื่องยนต์นะนี่ให้ดูแค่ภายนอกเลยครับบอกเลยโคตรสุดนะครับเดี๋ยวเชิญชมห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับ อวยเยอะมากๆเลยคันนี้สุดยอดเลยครับ โอ้โห พี่พัดภายในโคตรสวยครับ ภายในสวยจัดเบาะไม่ขาดครับนี่พวงมาลัยแบบเดิมๆแน่นๆเลยครับแล้วก็คันนี้เลขไมล์แค่ 240,000 กว่ากิโลนะครับ เพลงเปิดฟังได้ครับแล้วก็แอร์เย็นแน่นอนคันนี้นะครับเกียร์5 speed นะ โอ้แน่นตึกเลยฮะแล้วก็คอนโซลโคตรสวยครับนี่ดูภายในนี่ หนังคว้าโคตรยังแน่นนะครับแล้วตัวนี้ดูเบาะแคปดิครับหนังเดิมโรงงานครับ ผมบอกเลยใครได้คันนี้ไปนะโคตรคุ้มนะครับในราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะอ่ะไปห้องเครื่องกันต่อเลยครับ เฮ้ยรถแนวนี้มันมีเสน่ห์นะเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่นะครับรถประมาณนี้นะแต่ผมมองว่าคันนี้มันใช้ได้เลยครับ มันสวยเลยอะเอางี้มา นี่ โอ้โห ฝากระโปรงเดิมโรงงานครับสติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่ครับคานหน้าเดิมๆครับผมเดิมจริงอันนี้ครับคานหน้าเดิมๆเลยแก้มเดิมสนิทครับนี่แผ่นเพจอยู่นะครับ คันนี้นะครับเครื่องนี่คุณมาดูเลยนี่มือกล้องซูมหน่อยครับแห้งกริบเลยครับ แห้งไปเลยนะครับเป็นเครื่องรหัส 2L นะครับเครื่อง 2005 นี่นั่นเองนะครับประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะวันนี้นะครับเดี๋ยวเชิญฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ เป็นไงล่ะครับทุกท่าน เสียงเครื่องแบบโอ้โหแบบแม่งนิ่งสินะเอางี้ว่าผมไม่เคยได้ยินเสียงเครื่องแบบนี้มานานแล้วนะนุ่มนวลดีครับถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบว่าขาวเนียนนะเอางี้ว่านะฮะในวัดก็พูดเยอะไม่ได้นะครับได้แค่ประมาณนี้นะบอกเลยว่าคันนี้พร้อมมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะดับเสียงเครื่องได้ฟังเสียงราคาเลยครับเดี๋ยวเร่งหน่อยเร่งหน่อย โอ้โห โอ้ มาเลยครับพี่น้องคันนี้สุดแน่นอนนะฮะ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Mighty X เครื่อง 2005 2L ครับนะครับปี 1994 นะ ภูมิรถสวยนะครับขอเสนอราคาขายแค่ 89,000 บาทย้ำ 89,000 บาทครับใครสนใจรีบมาให้เร็วนะราคานี้บอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะรถหลักหมื่นอย่างนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าภูมิรถสวยเนี่ยคัดมาให้อย่างดีคันนี้นะครับสุดแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ภูมิรถสวยนะครับกราบลาไปก่อนนะจ๊ะทุกท่านสวัสดีครับหวานเจี๊ยบ